สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ป้าเกดกับมา พาผัดนะคะ พี่น้องจ๋าผัดมะเขือยาวเด้อจ้าป้าเกดก็หั่นไว้แล้วเด้อจ้าพี่น้องจ๋าแต่ไม่ได้ใส่เกลือนะจ๊ะเพราะป้าเกดต้องแช่ไว้ก่อนนะจ๊ะนี่เด้อค่ะเกลือจะเกลือป้าเกดใส่เกลือลงไปในน้ำก่อนเด้อจ้ะหนึ่งช้อนเด้อจ้าพี่น้องจ๋า อีกจักหน่อยหนึ่งเด้อจ้าพี่น้องจ๋านะคะ ปิดค่ะ อันนี้ป้าเกดแช่ไว้เลยเด้อจ้าพี่น้องจ๋า แช่ไว้ตอนนี้ป้าเกดก็จะ คนๆใช้มือนี่แหละคนพี่น้องจ๋าเนาะ จุ๊บเสร็จแล้วจ้ะย้ายนะจ๊ะย้ายมันออกมาใส่ตรงนี้นะจ๊ะ เพื่อไม่ให้มันดำจ้ะเวลาเราผัดเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ไปเลยจ้ะ เราไม่รู้ว่าสารพิษตกค้างมันจะมีเยอะหรือเปล่าแม่นบ่ล่ะค่ะพี่น้องจ๋า แช่เกลือสักหน่อยนะจ๊ะอ่าโอเคจะมาเบิ่งกันใหม่อีกเทื่อนึงเด้อ โอเคจ้ะพี่น้องจ๋า ป้าเกดก็แช่ได้ที่แล้วเด้อจ้ะมะเขือยาวนะคะ เคล็ดลับนะคะพี่น้องจ๋าตำ อ่าพริกนะคะพี่น้องจ๋าป้าเกดก็เฮ็ดไว้แล้วเด้อจ้าพี่น้องจ๋า ใส่หอมใส่กระเทียมหอมนิดเดียวนะจ๊ะพี่น้องจ๋าจ้ะเคล็ดลับนะจ๊ะ กินได้ทั้งบ้านจ้ะพี่น้องจ๋า หมูจ้ะ จะใส่จักหน่อยด้วยจ้ะพี่น้องจ๋าอาหารง่ายๆนะจ๊ะเครื่องปรุงก็มีเหมือนเดิมนะอ๋อเครื่องปรุงจ้ะมีน้ำมันหอยนะคะมีน้ำมันจ้ะ แล้วก็ซอสต่างๆนะจ๊ะมีน้ำปลาจ้ะหรือฟิชซอสจ้ะ แล้วก็มีผงนัวจ้ะมีรสดีจ้ะแล้วแต่จะใส่นะจ๊ะขาดเสียเสียไม่ได้นะจ๊ะผัดมะเขือยาวต้องมีนี่จ้ะพี่น้องจ๋าโอ้ย ใบเหลืองจ้ะเท่าแล้วจ้ะโอเคบ่พี่น้อง กะเพราจ้ะปาดไปอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าป้วงอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าโหระพาจ้ะพี่น้องจ๋าอ่ะโอเคมาเบิ่งกันอีกเด้อพี่เจ้าเด้อ ไปจัดไปใส่น้ำมันไปก่อนนะจ้ารอดูตอนต่อไปจ้ะพี่น้อง ใส่น้ำมันจ้ะพี่น้องจ๋า น้ำมันใส่ไปนะจ๊ะ ใส่ให้มันหอมจ้ะพี่น้องจ๋า คั่วมันหอมก่อนนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ตำหยาบๆนะจ๊ะพี่น้องจ๋าไม่ต้องตำละเอียดเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวแก๊สจ้ะเดี๋ยวสิไปถอยแก๊สมาใหม่เด้อจ้ะพี่น้องจ๋า หมูจ้ะพี่น้องใส่หมูใส่หมู ไม่ต้องใส่มากนะคะ ช่วงนี้ช่วงประหยัดจ้ะวิบวับจ้ะ เอาโอเคมาเบิ่งอีกเทื่อนึงเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ โอเคจ้ะพี่น้องจ๋าหมูก็เริ่มสุกแล้วนะจ๊ะ ป้าเกดก็จะมาใส่นี่จ้ะ มะเขือจ้ะมะเขือใส่ไปเลยนะคะ ใส่มะเขือยาวนะจ๊ะมะเขือยาวจ้ะกระทะน้อยซะแล้วจ้ะ กระทะใบเล็กลาวพี่น้องจ๋า โตไม่พอกับมะเขือนะคะ เอาเดี๋ยวมาดูกันอีกตอนต่อไปนะจ๊ะพี่น้องจ๋า มันจะได้ไม่เสียเวลานะคะ รอคอยจ้ะฉันคอยเธอมา โอเคจ้ะพี่น้องจ๋าต้องขอโทษขอประทานอภัยนะจ๊ะ แก๊สป้าเกดไม่สะดวกจ้ะพี่น้องจ๋ามะเขือป้าเกดก็เลยแล่เลยจ้ะ ซอสหอยใส่ไปนะคะซอสหอยใส่ไปค่ะ น้ำปลาจ้ะน้ำปลาใส่ไปเล็กน้อยก่อนนะจ๊ะ อันนี้ไม่ใช่น้ำล้างครกนะจ๊ะน้ำล้างถ้วยจ้ะพี่น้องจ๋าจัดไป กระทะมันน้อยเด้อพี่น้องเด้อมันขายหนาปลาเกตแล้ว รสดีจ้ะพี่น้องจ๋ารสดีใส่ไปนะคะ ฝาเขียวจ้ะฝาเขียวใส่ไปเล็กน้อยนะจ๊ะ ซีอิ๊วขาวจะจัดไป ป้าเกดเสียวแก๊สนะจ๊ะพี่น้องจ๋า มันไม่อำนวยให้ป้าเกดเลยนะจ๊ะ คนจ้ะ กระทะกับใบเล็กด้วยจ้ะพี่น้องจ๋าโอ้ยจะมาเงินไหลมากวนไหล อะไรก็ไม่อำนวยเลยจ้ะพี่น้องจ๋า ป้าเกดบถนัดเลยจ้ะพี่น้องจ๋ากระทะน้อยๆจังซี่จ้ะพี่น้อง เอาเดี๋ยวมาดูอีกทีนึงนะจ๊ะให้มันสลดก่อนเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวมาดูกันอีกตอนต่อไปจ้ะพี่น้องจ๋าอ่าพี่น้องจ๋ามาเบิ่งกันตอนต่อไปนะจ๊ะ ป้าเกดต้องใส่น้ำตาลเพิ่มอีกหน่อยนะจ๊ะพี่น้องจ๋า จัดไปจ้ะพี่น้องจ๋า เห็นมันดำอย่างนี้เอาป้าเกดเปลี่ยนนะจ๊ะมีเทคนิคอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า ใส่มันไปเลยจ้ะซีอิ๊วหวานนะจ๊ะ ใส่มันไปหน่อยจ้ะไหนๆสีสันมันก็ไม่อำนวยแล้วนะจ๊ะ จัดไปจ้ะน้ำปลาอีกหน่อยนะจ๊ะ ใส่ตะหลิวก็ใช้ไม่ได้ด้วยจ้ะพี่น้องจ๋าต้อง ใช้ทัพพีมาคนนะจ๊ะพี่น้องจ๋าเห็นไหมป้าเกดมีไอเดียเปลี่ยนรูปแบบใหม่แล้วจ้ะพี่น้องจ๋า กระทะมันน้อยนี่นะจ๊ะพี่น้องจ๋า มันไม่สมดุลกันเลยจ้ะ อ่าป้าเกดเปลี่ยนเทคนิคนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ใส่ซีอิ๊วดำไปนิดนึงนะคะหรือว่าซีอิ๊วหวานนะจ๊ะพี่น้องจ๋า โอเคเห็นไหมปรับเปลี่ยนนะจ๊ะ มันดำก็จัดไปจ้ะเพราะกระทะนะจ๊ะไม่ใช่แนวอื่นนะจ๊ะ กระทะมันน้อยจ้ะพี่น้องจ๋า อ้าวใส่ไปนะคะโหระพาจ้ะใส่เป็นสวนนะจ๊ะพี่น้องจ๋าเก็บข้างบ้านตัวเองจ้ะ จัดไปจ้ะพี่น้องจ๋า จัดไปจัดไป คนจ้าคน โอ้ป้าเกดลืมเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าเติมน้ำจักหน่อยเด้อเนาะพี่น้องเนาะ หยอดน้ำลงไปนิดนึงนะจ๊ะกินกับข้าวสวยจ้ะจะได้ประหยัดนะจ๊ะ เอาโอเคจ้ะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวมาเบิ่งกันใหม่อีกเทื่อนึงเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า พร้อมเสิร์ฟนะจ๊ะพร้อมเสิร์ฟจ้ะ กระทะไม่อำนวยจ้ะพี่น้องจ๋า ก็จะได้รสนะจ๊ะเผ็ดๆนะจ๊ะถ้าเราผัดธรรมดามันก็หวานเฉยๆนะจ๊ะพี่น้องจ๋า มันก็ไม่ได้รสชาตินะจ๊ะ ถ้าเราทำแบบนี้นะคะมันคล้ายๆผัดกะเพราจ้ะพี่น้องจ๋า กระทะน้อยจ้ะป้าเกดถนัดกระทะใหญ่ๆจ้ะจ้ะพี่น้องจ๋า คนใส่เลยจ้ะพี่น้องจ๋า มะเขือที่มันแล่นะจ๊ะพี่น้องจ๋าหรือว่ามันดำไม่ใช่อะไรนะจ๊ะ กระทะป้าเกดเองจ้ะกับเตาแก๊สจ้ะ ลำไม่ดีโทษปีโทษกองพุ่นนาพุ่นนาพุ่นนา เอาโอเคจ้ะพี่น้องจ๋ามาเบิ่งกันใหม่อีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะ ว่าหลายกระปวงหลายจ้ะพี่น้องจ๋าเว้ย ประเทศประไทยทวีชูชัยชัยโย สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง และแล้วผัดมะเขือยาวของป้าเกดใส่หมูนะจ๊ะก็สำเร็จเรียบร้อยนะจ๊ะยุคนี้ช่วงนี้อย่ากินอะไรที่แพงนักหนานะจ๊ะกินพออยู่ได้จ้ะ นะคะ ป้าเกดก็ขอ กล่าวคำว่าขอบคุณท่านที่เข้ามาชมวิดีโอของป้าเกดเด้อจ้ะพี่น้องจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะพี่น้องจ้าภาพอาจจะสั่นนะจ๊ะเพราะป้าเกดจับเองจ้ะ I love you so much. Thank you very much จ้ะขอบคุณหลาย ๆ เด้อจ้ะเข้ามาชมแล้วกดไลค์กดแชร์ป้าเกตเด้อจ้ะพี่น้องจ้า ขอบคุณขอบคุณจ้ะพี่น้องปองปายขอบคุณหลาย ๆ เด้อจ้ะยิ่งเว้ายิ่งปวงจ้ะพี่น้องจ้า ไปไปไป กินกินกินจ้ะพี่น้องจ้าขอบคุณหลาย ๆ เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ